เอาเลยค่ะพี่หยก
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง แก้วใบหยก Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวอะไรคะคุณแม่
มาเที่ยวสวนหินผางามอีกแล้
ก็จะมา
ว
คุณแม่คะผีเสื้อมันอึเหรอคะ
ผีเสื้อโดนรถเหยียบแล้วตายค่ะ เร็วๆรีบเดินไปค่ะ
เอามันตายแล้วเหรอ ลองลองปล่อยมันดูนะคะ เอายังไม่ตายค่ะทุกคนไปค่ะ
เร็วๆ
เราไปกันค่ะ
ไปไปเดินไปดู ว้าว พี่หยก พี่หยกพาไปเที่ยวนะคะ
อยู่นี่สองวันแล้วนะคะ ไม่ใช่อยู่นี่
มารอบสอง
ผ่านมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
นี่สอง
นี่นะคะ ที่นี่คุณหมิงเมืองไทย ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ
มันมีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะเด็ก
ใช่ค่ะ
คุณแม่คะเราเดินไปต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณแม่ดอกไม้สวยมากเลยหนูค่ะ
คุณแม่คะดูหนูค่ะ
หอม เจ๋งมากเลย
เออมันลื่นค่ะ
คุณแม่มันหอม มันมันไม่ค่อยมี
ไปเร็วๆค่ะ เดินไปเดิน
เราเดินไปกัน ต้นอันนี้ใครเคยเห็นบ้าง
กระโดดด้วยนะคะทุกคน
คือดอกมันสวยมากเลยค่ะ
ทุกคนคะดูข้างหลังสิคะ
ตอนที่พี่หยกไปโรง
ใช
เหมือนเหมือ่นคนเลยค่ะ
ตอนที่พี่หยกไปโรงเรียนนะคะพี่หยกเห็นเพื่อนเก็บ
เป็นคุณหมิงเมืองไทยนะคะ จะมาดูป้ายกันนะคะพี่หยก
ป้ายเอาเคดูป้ายก่อน พี่หยกก็จะขึ้นไปบันได
คุณแม่คะขึ้นไปข้างใน
คุณแม่หนู
คุณแม่จะอยู่ข้างล่าง
หนูอยาก
คุณแม่คะขึ้นมาได้นะคะ
ไม่เป็นไร ให้พวกหนูขึ้นอยู่ข้างบนแล้วแม่จะถ่ายแบบนี้ไง
หนูแสดง คุณแม่คือดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ แนะนำให้มานะคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่คะหนูอยากเข้าถ้ำตรงนั้น
ลงทางนี้ไม่ได้เหรอคะ
โอเคค่ะหนูจะเดินแบบลง
มีจุดแบบถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ดูสิ สวยมากเลย
มีดอก
อันนี้จะเป็น สวนหินผางามนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คุณแม่คะ
ที่สวยงามมากเลยนะคะ
คนนอก ข้างนอกมีน้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนมานะคะ
คุณแม่ช่วยด้วย เอาคุณแม่หายไปไหนแล้ว
นี่นะคะ ดู
คุณแม่เขาทำงานเป็นแบบนี้
ก็รดต้นไม้ไงคะ
แต่ทำไมมันไม่พุ่งไปเยอะๆเลย
เราจะมาดูประวัติกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ
ประวัติ
ก็จะบอกว่า เป็นอะไรเอ่ย ซุ้มทานลอดนะคะ เขาบอกว่า บริเวณนี้แสดงลักษณะของถ้ำทานลอดในอดีต ที่เคย มีระดับทางน้ำที่สูงมาก ถึงร้อยเว้า เรียกว่ารอยเว้าผนังถ้ำ นะคะ ซุ้มทานลอดนี้เกิดจากการละลายของหินปูนเนื่องจากน้ำฝนมีสภาพเป็นกรด เมื่อซึมผ่านรอยแตก ช่องว่างต่างๆในหินปูนทำให้เกิด การละลายกลายเป็นโพรงช่วงแรกจะ ละลายลึกลงไปในระหว่างแนวดิ่ง หากน้ำขังที่จุดใดจุดหนึ่ง ก็จะเกิดการขยายไปเรื่อยๆในแนวกว้างนะคะ สังเกตได้เห็นว่ารอยเว้าของ
เออ
ผนังถ้ำ
ข้างหลังข้าม
จะเป็นช่วงที่น้ำไหลและค้างอยู่ในระดับนั้นเป็นเวลานานนะคะ จนกระทั่งเกิดการกัดเซาะผนัง
ค่ะ
ทำให้เกิดรอยเว้าดังที่เห็น
ค่ะ
ซึ่งสามารถบ่งบอก
ค่ะ
ระดับน้ำในอดีตของถ้ำนี้ได้นะคะ
นี่
มาดูของจริงกันเลย คือตรงนี้ค่ะ
คุณแม่หนูอยากตั้งไม้เหมือนเพื่อนตรงนั้นอ่ะ ตั้งได้ไหม
นี่นะคะ
ดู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 นี่นะคะตามดูนะคะ
สวยมากเลยนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยมากเลย
อันนี้เราก็มารอบที่สองแล้วนะ
ใช่ พี่ประโยคจะมารอบที่สองแล้วค่ะ แต่คุณแม่มาหลายรอบแล้ว
ตั้งแต่เด็กนี่ก็มีตรงนี้ ที่ออกหาไม้ไปตั้งตรงนี้ แม่อันนี้ เอาไม้ไปตั้ง
สวยนะคะ
ตั้งไม้ก่อนนะคะทุกคน คุณแม่แต่ที่หนูตั้ง
ตามใจลูกสาวเลยค่ะ
คุณแม่คะมา
เย็นมากเลยนะคะ เข้ามาในนี้เย็นจะเย็นมาก ว้าว อันนี้รูอะไรเอ่ย
คุณแม่หนูกลัว
<laughs> รูอะไร
กลัว
รูอะไรเพื่อนๆ
แม่หนูกลัว
รูอะไร โอ้ยรูอะไรก็ไม่รู้ออกมาก่อน
แม่หนูจะเอามาตั้ง
ตั้งตรงไหน
ไม่รู้อะค่ะที่ตั้ง คุณแม่คะไม้อยู่ไหนอะคะ
นี่ค่ะไม้ยาวเลยค่ะ
ใช่ไหมคะน้องกิ่ง
มันต้นไม้
<laughs>
หาพี่หยกหาอุ้ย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 ไปไป
คุณแม่คะคุณตาพาหนูไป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 เข้าเข้าในเข้าในเข้าในแบบว่าถ้ำเลยค่ะ
แก้วหยกตั้งแล้วนะ
เหรอคะ
มันมีงูมากเลยค่ะ
แก้ว
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูเกี่ยวกับน้องกิ่งแก้วตัวค่ะ
ไม่ ตาโต ตาโตโต
<laughs>
แม่หนูตั้งแล้วตั้งตรงบนหินเลย
ค่ะ ป้าพี่หยกปะเราจะได้ไปอีกที่หนึ่งอยู่ค่ะ
นี่ตรงนี้ตั้งแล้ว
เออได้ตั้งใหม่
<laughs>
แม่ตั้งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ วันนั้นเราตั้งแล้วค่ะ
แต่ว่าหนูตั้งสอง
ไป
มันตั้งแทงหวย
วันเลย
จะไปเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ
ไป จะไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ดูนะคะเรา
มีมีสวนสตรอเบอรี่เหรอ
นี่ค่ะเดินไปตรงนี้แล้วก็อยู่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
อ๋อไปซื้อแล้วให้เก็บเองได้ได้
ใช่ค่ะ เก็บเองได้ด้วย
เฮ้ยเอาไหมสวนสตรอเบอรี่
จะประมาณกิโลละสามร้อยห้าสิบนี่แหละค่ะ
อ่า
<laughs>
ของของคุณเอง
ไม่ใช่ค่ะ หนูก็พาลูกสาวมาเที่ยวเหมือนกัน กิ่งมานี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นไปเถอะขึ้นไปดูเออ
ไปะ
ไป สตรอเบอรี่
เย็นมากเลยนะคะตรงนี้ อู้ดูสิคะหินก้อนนั้นน่ะ
เอาเขี่ยเข้าไปดิ
ทุกคนว่าเหมือนอะไรคะ
เออไม่ปล่อยไม่
ทายมาหน่อยนะว่าเหมือนอะไร
คุณแม่คะ
จ๋า
หนูเห็นสตรอเบอรี่แล้วค่ะ
จ้าปะ
นับตังค์ได้ห้าสิบเหรียญเหรอ ห้าสิบบาทห้าสิบเหรียญ
คุณแม่มานี่เร็ว
ไป จะให้ถ่าย ติ๊กต็อก ด้วย
คุณแม่ แล้วตอนเก็บสตรอเบอรี่คุณแม่จะถ่ายคลิปไหมอ่ะ
ถ่ายค่ะ
เอ้ยอย่าอย่าไปดูรอบที่สามกันนะคะ
แพงอยู่ค่ะ <laughs>
เราจะถ่ายคลิปสามรอบนะคะทุกคนตอนนั้นนะคะเราถ่ายน้ำตกนะคะคราวนี้นะคะเราก็มาถ่ายอะไรนะคะคุณแม่
สวนหินผางามค่ะ
แล้วต่อไปนะคะเราก็ไปถ่ายสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่
ตามมาเลยค่ะคุณแม่ กระโดดด้วยนะคะ นี่พี่หยกค่ะกระโดดตามรอยพี่หยกเป็นกระต่าย แย่กระต่ายเป็นกระต่าย
เด็กๆดูเด็กๆสนุกสนานกันมากเลยนะคะ
รอด้วย
กระต่ายฝังดินอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินออกไป
คุณคุณแม่คะมาจบคลิปตรงนี้กันค่ะ
ได้แล้วก็ถ่าย TikTok ด้วยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ถ่ายอีกได้ไหมอ่ะ TikTok
โอเคค่ะ
เอาฝากเพื่อนๆหน่อย
เอาของฉันคืน
ใครที่ชอบพี่หยกนะคะถ่ายคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะพี่หยกจะมาถ่าย เยอะๆเลยค่ะทุกวันหยุดนะคะ
ใช่ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดเลยนะคะหรือว่าถ้าแต่ว่าถ้าโอกาสเราได้ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ
แต่ว่ายังไม่หยุดนะคะ
เราจะพยายามทำให้ได้
จะไป สกายวอลด้วยค่ะ
หนึ่งแสนล้าน
คุณแม่คะจะไปสกายวอล
หนึ่งแสนล้านเอ่อ
คุณแม่คะจะไป
subscribe ด้วยนะคะ
คุณแม่คะคุณ
หนึ่งแสนล้านสับตะไคร้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่คะ
ยังไงเพื่อนๆก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่ประโยคกับน้องกิ่งแก้วด้วยนะคะ
คุณแม่คะจะได้ไปสกายวอลด้วยค่ะ
ใช
ค่ะพยายามอ่ยู่นะคะตอนนี้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่หยกกับน้องกิ่งแก้วด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆหน่อย
อย่าลืมกดไลค์
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายค่ะ
กดแชร์ แล้วกด subscribe
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
พี่ๆน้องๆอย่าลืมกดนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ